สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสาธิตวิธีการ แชร์ไฟล์จากโทรศัพท์มือถือเข้าไปคอมนะครับ ผ่านทาง เครือข่าย Wi-Fi นะครับ สมมุติว่าเออเราไม่มีสาย usb นะครับ เราจะโหลดไฟล์เข้าคอมเราจะทำยังไงนะครับผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ โปรแกรมที่ต้องใช้ก็คือโปรแกรม ตัวนี้ครับ เป็นแอปนะครับ ชื่อว่า wifi ftp server นะครับ นี่คือฝั่งมือถือนะครับ ส่วนฝั่งคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะใช้โปรแกรม FileZilla นะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นโปรแกรม FileZilla นะครับสำหรับดึง ดึงไฟล์อัปโหลดไฟล์จากมือถือมาเข้าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่ pc ของเรานะครับทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi กับ โทรศัพท์ผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมาครับให้เราไปที่โทรศัพท์นะครับทำการเปิด Wi-Fi Hotspot ขึ้นมานะครับ นี่ตอนนี้ผมได้เปิด Wi-Fi Hotspot ขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อให้ pc นะครับ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของเครื่องของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้โทรศัพท์ปล่อย Wi-Fi Hotspot นะครับ เอา pc มาเชื่อมต่อ Wi-Fi ของโทรศัพท์เรานะครับ เราก็จะได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ให้เราไปทำการดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาครับ wifi ftp server นะครับ จาก Play Store นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเราก็จะได้หน้าตา แอป เป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเปิดแอปขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ Wi-Fi status นะครับ enable นะครับ ไอ พี address นะครับ ให้เรากดไปที่ start นะครับ เพื่อทำการ สร้าง ftp server ขึ้นมานะครับ นะเราก็จะได้ตัวนี้ครับ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดสี่สามจุดหนึ่งนะครับ สองสองสองหนึ่งนะครับ user Android password Android นะครับ ให้เรา ใส่ค่าตัวนี้ลงไปนะครับ มาดูที่ เครื่องของเรานะครับ pc นะครับ host นะครับ ตัวนี้นะ ให้เราใส่ตรงนี้ลงไปนะครับ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดสี่สามจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าสองจุด หนึ่งหกแปด จุดสาม จุด สี่สามจุดหนึ่ง นะครับ username password นะครับ ใส่เป็น Android นะครับ Android ฮะ พอร์ตนะครับ พอร์ตเราจะใส่เป็นตัวนี้ครับ สองสองสองหนึ่ง ครับ เราก็ใส่ค่าพอร์ตลงไปนะครับ สองสองสอง หนึ่ง นะครับ จากนั้นทำการเชื่อมต่อครับ คลิกที่ Quick Connect นะครับ มันจะถามว่าเราต้องการเซฟ password หรือไม่นะครับ กดโอเคไปนะครับ กดโอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้ามาสู่ ไฟล์ในมือถือ Android ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ โฟลเดอร์นี้มานะครับ ให้เรามาที่ Storage นะครับ นี่คือไฟล์ในมือถือ Android ของผมนะครับ จากนั้นเลือก เอฟ ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ นี่จะเป็นไฟล์ทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในมือถือ Android ของผมนะครับ เราจะเชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi นะครับ เราจะไม่ใช้สาย usb นะครับ นะ หรือจะเข้าอีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์บน เครื่องโทรศัพท์นะครับ เครื่อง pc นะครับ คอมนะ พิมพ์เข้าที่ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดสี่สามจุดหนึ่ง นะครับ ftp colon slash slash หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปดจุด สี่สามจุดหนึ่ง ใส่พอร์ต สองสองสองหนึ่ง กด Enter ลงไปนะครับ นี่เราก็จะมาเจอ กับไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งเข้าผ่านเบราว์เซอร์จะ สามารถดาวน์โหลดได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถอัปโหลดได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้โปรแกรม FileZilla นะครับ เราสามารถอัปโหลดไปได้นะครับ อัปโหลดไฟล์ เข้าเครื่องมือถือได้นะครับ อัปโหลดดาวน์โหลดได้นะ ผมจะสาธิตเปิดให้ดูนะครับว่า ไฟล์ใน Memory Card ของผมมันมีอะไรบ้างนะ อยู่ไหนเอ่ยโปรแกรมจัดการไฟล์ อ่านี่ครับ นี่คือไฟล์ใน Memory Card ของผมนะครับ จะเป็น ข้อมูลภายนอกนะ ผมจะเข้าไปที่ Driver เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ นี่ นี่คือเข้าผ่านโทรศัพท์นะครับ อ่า เรามาดูเข้าผ่านคอมพิวเตอร์กันบ้างนะ เข้าผ่านผ่านคอมพิวเตอร์ เราจะเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับ การ์ดของผมจะอยู่ที่โฟลเดอร์ Storage นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วชื่อการ์ดของผมจะเป็น เอฟ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ดี สอง ห้า นะครับ ซึ่งตรงกับตัวนี้พอดีนะครับ นี่ ในโทรศัพท์ นี่คือในโทรศัพท์ครับ ส่วนนี้คือในคอมนะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่ก็จะมีโฟลเดอร์ตัวนี้ อ่า เราเข้ามาดู Driver เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ นี่ นี่คือเข้าดูผ่านคอมนะครับ ผ่านทาง Wi-Fi นะครับ เราไม่ได้ใช้สาย อ่า usb แต่อย่างใดนะครับ เราติดต่อกันผ่าน ftp นะครับ โปรโตคอล ftp นะ เมื่อเราคลิกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มันจะดาวน์โหลดเข้ามาลงเครื่องของเราเลยนะครับ อ่า ผมจะคลิกตัวนี้นะ C พัด in zip นะครับ นี่ นี่คือไฟล์ นี่ครับ นี่คือดูในโทรศัพท์นะครับ ส่วนนี่คือดูในเว็บเบราว์เซอร์ของคอมนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ อ่า ผมจะคลิกไปนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้เรานะครับ มันก็จะลงเครื่องเรามาอยู่ที่ อ่า ไดซีดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้เลยนะ นี่คือการเชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi นะครับ ผ่าน นี่มันก็จะ list รายการที่มีอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ กลับไปนะครับ นี่คือโฟลเดอร์ทั้งหมดนะครับ ในการ์ดของผมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ นี่ ไม่ทำลายวงจร พี ซี บี ด้วยการสกรีนนะครับสองนะ ก็จะเป็นรูปภาพให้เรา ถ้าเราคลิกไปมันก็จะดาวน์โหลดมาลงที่เครื่องคอมของเรานะครับ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ อ่า ผมจะเข้าโฟลเดอร์ให้ดูนะ เข้าไปที่โฟลเดอร์สกรีนนะ เมื่อกี้ผมเข้าโฟลเดอร์สกรีน นี่ นี่คือในโทรศัพท์นะครับ ในโทรศัพท์จะหน้าตาอย่างนี้นะ จะมีรูปขึ้นนะ ส่วนในคอมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ต่อไปเรามาดูการเข้าผ่านทางโปรแกรม FileZilla นะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะ โปรแกรม FileZilla ก็จะมี นี่คือดูผ่านโปรแกรม FileZilla นะครับ ผมจะเข้าไปดูที่การสกรีนนะครับ ใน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 โฟลเดอร์ที่ชื่อว่าสกรีนนะ ทำลายวงจรด้วยการสกรีนนะครับ นี่ครับ นี่คือเข้าดูผ่านโปรแกรม FileZilla นะครับ ผมก็จะเปิดมานะครับ การดูผ่าน FileZilla นะครับ เราต้องดาวน์โหลดลงเครื่องก่อนนะครับ เราคลิกขวาตรงนี้ครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะโหลดลงเครื่องให้เรานะครับ นี่นะ มันจะไปอยู่ที่ ไดรฟ์ C User นะครับ เราก็ชื่อผู้ใช้งานนะครับ เข้ามาดูที่ My Computer ไดรฟ์ C User นะ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ นี่ครับ ไฟล์ที่ถูกดาวน์โหลดมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะต่อไปผมจะอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปไว้ในโทรศัพท์ผ่านทาง wifi นะครับ ผมจะใช้โปรแกรม FileZilla ในการอัปโหลดไฟล์จากเครื่องของผมนะครับนะอันนี้คือวิดีโอที่ผมจะอัปโหลดขึ้นไปใน FileZilla นะครับ ผมจะจำตรงนี้ไว้ครับ วิดีโอนะครับให้เราเข้ามาที่ Document นะครับ จากนั้นเลื่อนหาคำว่าวิดีโอนะครับ อยู่ไหนเอ่ย Document วิดีโอนะครับ นี่นะ ผมจะอัปโหลดไฟล์ตัวนี้ ขึ้นไปยังโทรศัพท์มือถือของผมนะครับ Storage นะ เข้ามา Storage แป๊บนึงนะ อัปโหลด อัปโหลด สิบสอง นะครับ นี่นะ ผมจะอัพไฟล์มาไว้ตรงนี้นะครับ เอากลับแป๊บหนึ่งนะ นี่คือโทรศัพท์นะครับ นี่คือหน้าจอบนโทรศัพท์ของผมนะครับ อัปโหลด สิบสอง นะครับ นี่นะ มีอยู่สี่ สามไฟล์ แล้วก็หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ นะ แล้วเรามาดูกันว่าผมจะอัพไฟล์ตัวนี้เข้ามานี่ยังไงนะครับ วิธีการก็คือ ลากมาวางตรงนี้ครับ วางดื้อๆเลยครับ โปรแกรมก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ไปใส่ให้เรานะครับ เสร็จหรือยัง เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่ จากนั้นให้เราเข้ามาที่ กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ มาที่อัปโหลด สิบสอง นะครับ นี่จะเห็นว่ามีไฟล์ตัวนี้เพิ่มเข้ามาในโทรศัพท์ของเรานะครับ นะตอนนี้โปรแกรมกำลังทำการอัปโหลดอยู่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเอาอัปโหลดเข้าโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ผ่านทางเครือข่าย wifi นะครับ แบบเราไม่ต้องใช้สาย usb ในการต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีสาย usb หรือว่าไม่มีตัวแปลง Memory Card นะครับ สามารถใช้โปรแกรม FileZilla นะครับ แล้วก็โปรแกรม wifi ftp server คู่กันได้นะครับ FileZilla เราจะติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ pc นะครับ ส่วนแอปมา wifi ftp server เราจะติดตั้งบนมือถือ Android ของเรานะครับ ตอนนี้ก็โปรแกรมก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาในโทรศัพท์ของเรานะครับ การหลักการนี้ก็จะคล้ายๆกับการส่งไฟล์ผ่านบลูทูธนะครับ แต่จะเร็วกว่าบลูทูธนะครับ ซึ่งบลูทูธการส่งไฟล์แต่ละครั้งมันจะใช้เวลานานนะครับ ส่วนตัวนี้การส่งไฟล์ผ่าน wifi จะเร็วกว่าบลูทูธนะครับ เพราะว่า wifi มันเร็วกว่านะครับ แป๊บเดียวครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หกสี่ หกห้า นะครับ อ่า เจ็ดหกนะครับ เจ็ดเจ็ด นะครับ ในการ์ดผมก็จะมีประมาณนี้ครับ เป็นโฟลเดอร์ที่เอาไว้เก็บเกี่ยวกับงานต่างๆนะครับ ก็จะมีโปรแกรมต่างๆนะ เอามาใส่ไว้ในการ์ดนะ อ่า ตอนนี้โปรแกรมได้ทำการ อ่า อัปโหลดไฟล์ จากคอมพิวเตอร์ เข้าสู่มือถือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นจะเป็นหน้าตาที่ผมให้เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ อ่า เรามาที่ภายนอกนะครับ สื่อเก็บบันทึกข้อมูลภายนอกนะ อัปโหลด เมื่อกี้ผมอัป อัปโหลดไปเก็บไว้ใน อ่า อัปโหลด สิบสอง นะครับ ตัวนี้ อ่า เราก็จะเห็นไฟล์ตัวนี้เข้ามาใน อ่า พื้นที่ Memory Card ในมือถือของเราแล้วนะครับ Install Windows เอ็กซ์ พี เอ็ม พี โฟร์ นะ ต่อไปจะพามาดูใน โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งในที่นี้ผม ได้ เข้ามาที่ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้ Chrome นะครับ อ่า เมื่อกี้เราอัปโหลดไฟล์เข้าไปใน อ่า อัปโหลด สิบสอง นะครับ โฟลเดอร์อัปโหลด สิบสอง นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ ไฟล์ที่เราอัปโหลดเข้ามาเมื่อกี้นะครับ Install Windows เอ็กซ์ พี นะครับ เอ็ม พี โฟร์ นะ มันก็จะเข้ามาใน เครื่องโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ หรือเราจะ ทำการ ดาวน์โหลด จากมือถือนะครับ มือถือของเราเข้าคอมของเรา ก็จะสามารถ ดาวน์โหลดอัปโหลดผ่านมือถือได้นะ โดยใช้แค่เพียงแค่ wifi นะครับสำหรับใครที่ไม่มีสาย usb ในการ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะใช้ สามารถใช้ โปรแกรมตัวนี้ในการ เชื่อมต่อมือถือกับคอมนะครับ เชื่อมถ่ายโอนไฟล์เข้าหากันได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะแอป นี่นะครับ นี่คือมือถือของผมนะครับ โดยการแชร์ wifi เข้าไปนะ แล้วก็ต่อ ต่อสัญญาณเข้ามายังคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะ ใช้แอปตัวนี้ครับ wifi ftp server นะครับ จะเป็นตัวสำหรับ แชร์ไฟล์ต่างๆนะครับ ในโทรศัพท์มือถือ เข้ามายังคอมนะครับ โดยผ่าน เครือข่าย wifi นะครับ แบบไม่ต้อง ใช้สาย usb นะครับ เราจะใช้โปรแกรม สอง ตัวนี้นะ wifi ftp server กับ FileZilla นะครับ หรือจะใช้ Chrome หรือ Internet Explorer ก็ได้นะครับ แค่เราพิมพ์ที่อยู่ของ ของเซิร์ฟเวอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ นี่นะครับ ftp หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดสี่สามจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตามด้วย พอร์ตในการเชื่อมต่อนะครับ ในที่นี้ผมตั้งพอร์ตเป็น สองสองสองหนึ่ง แล้วก็ใส่เป็น หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดสี่สามจุดหนึ่งจุดสองสองสองหนึ่ง นะครับ นะ มันก็จะเข้ามาในโทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับ ผมจะเข้าไปดูใน หน่วยความจำภายในนะครับ โทรศัพท์มือถือของผมจะ สามารถ เข้าไปดูได้ จากหน่วยความจำในการ์ดในตัวเครื่องนะครับ จะมีสอง สอง สองที่นะครับ นี่คือภายในจะเป็นในตัวเครื่องนะ ก็จะมีโฟลเดอร์หลักๆประมาณนี้นะครับ ส่วนภายนอกก็จะเป็น โฟลเดอร์ต่างหาก ในภายภายนอกจะเป็น Memory Card นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ประมาณนี้นะครับ ผมจะพาเปิดมาดูโฟลเดอร์ในโทรศัพท์นะ ภายในนะครับ ความจำเครื่องนะครับ ความจำเครื่องจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ เมื่อเราพิมพ์ไปแล้วนะ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดสี่สามจุดหนึ่ง อ่า แล้วก็โคลอน สองสองสองหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ เอส ดี card จะเป็นความจำเครื่องนะครับ ส่วน storage จะเป็น memory card ของเรานะครับ ผมจะเข้าไปที่ เอส ดี card ให้ดูนะครับ นี่ เอส ดี card ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะแสดงโฟลเดอร์ที่ซ่อนไว้ด้วยนะครับ ดูในเบราว์เซอร์นะครับ แต่ถ้าดูในมือถือมันจะไม่แสดงโฟลเดอร์ที่ซ่อนไว้นะครับ นี่นะ เราก็จะมีโฟลเดอร์ตัวนี้นะ โฟร์แชร์ ดอท คอม เอ ดี เอ็ม นะ นี่นะ มันก็จะเรียงเหมือนตามนี่เลยนะครับ Android นะครับ นี่ Android นะ Alarm นะครับ Android ไอ อาร์ ซี นี่อยู่นี่นะครับ ไปตู้นะ ไปตู้ นี่ไปตู้นะครับ ไปตู้ Netlist นะ Backup อยู่ใน Backup มันก็จะมีสลับปะปนกันไปนะครับ มันมีโฟลเดอร์ซ่อนไว้ด้วย นี่ Backup จะอยู่ตรงนี้นะ ทำในเบราว์เซอร์จะสามารถดาวน์โหลดได้อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าทำใน FileZilla เราสามารถอัปโหลดหรือดาวน์โหลดได้นะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ ข้อแตกต่างของมันนะครับ ถ้าเราเข้าไปผ่านเบราว์เซอร์อย่างเดียว จะสามารถดาวน์โหลดจากโทรศัพท์มาลงคอมได้อย่างเดียวนะครับ ส่วนถ้าเราใช้โปรแกรม FileZilla นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์จากโทรศัพท์มาลงเครื่องคอมของเราได้นะครับ แล้วก็สามารถอัปโหลดไฟล์จากคอมเข้าโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ข้อดีข้อเสียของมันนะครับ ครับสำหรับการอัปโหลดไฟล์ การเชื่อมโยงไฟล์นะครับ แบบไม่ใช้การส่งไฟล์จากโทรศัพท์แบบไม่ใช้สาย usb นะครับ ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ